잘 맞아서 가끔만
อนุโมทนาบุญครับ
걱정이 돼
ไมโล
네가 날 떠나가 버릴까봐 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트
นะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา ติอายุวโนสุขัง พะลัง
อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ครับ
걱정이 돼
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
ด้วยกันด้วยกันไม่เป็นไร ครับ ดีครับ บุญด้วยกันนะครับ
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
ฝนลงเม็ดไปปล่อยลูก ใช่
ก็ดีลูก
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุ